วันนี้ไอ้เสียงมาทำได้
มากินขนมจีน
มากินขนมจีน
ใช่อยู่สระแก้วไม่มีกินก็เลยต้องขับรถมากินที่นี่เลย
ไม่กิน มากินอยู่ไสนี่
นะอยู่เซ็นทรัล
เซ็นทรัลจันทบุรีโอ้ตายนี่บ่
จันทบุรี นี่กินขนมจีนจานเดียว
เออแล้วก็สิกลับบ่นี่
อร่อยมากแล้วก็จะกลับแล้วขับรถกลับแล้ว
โอ้ อันนี้ขี่รถมาตั้งใจกินเฉพาะ
<laughs>
โอ้สุดยอดสุดยอดอ้าย
นะเหลือบไปเห็นโชว์รูมรถป้ายแดง
เออ อ่า
นะเดี๋ยววันนี้เสียมจะปลอมตัวมาเป็นลูกค้า
ครับ
นะ จะปลอมตัวมาซื้อรถป้ายแดงนะจะปลอมตัวมาเป็นลูกค้ารถป้ายแดงหน่อย
อืม อืมอืมอืม
นะดูใส่เกิบ นะเขาจะให้บริการได้เสียมหรือเปล่าเนาะ
อ่า เออ
เดี๋ยวปิดทองซะก่อน
เราจะปลอมตัวเป็นคนจน
<laughs>
จริงๆไม่ต้องปลอมก็ได้นะ
ทำไม
จนอยู่แล้ว
โอ้โห ใช่กูก็จนอยู่แล้ว
เออ
นะ
ขอบคุณครับ
วันนี้จะพาไปดูรถป้ายแดง ดูอีซูดูก่อนเนาะแบรนด์หลักนะ
ดูแบรนด์ลักก่อน
เขาจะบอกน้องกูบลาเซีย
เออบอกอยู่หรอมั้ง คนไทยหัวใจ้อี
โอ มิวเอ็กคืองามเถอะวะ
เออ สีเทาแลมโบด้วย
สีเทาแลมโบด้วย
อ่า
มาดูอีซู เอ็กซ์นี่ดู
X Series 4 ประตู ราคาครับพี่ราคา
ราคาน้อย
อ๋ออันนี้ Ford
โอ้ดูฟอร์ด
Ranger หน้าใหม่เนาะกล้อง200ตัวกล้อง200 ตัว
ดาวเท่าไหร่ครับฟอร์ด
ตัวนี้ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 15%ค่ะ
ฟรีดาวมีไหมครับ
5%
ค่ะฟรีดาวน์เหรอคะ
ฟรีดาว
มีแต่ ฟรีดอกเบี้ยค่ะดอกเบี้ยสูงค่ะ
ฟรีดอกเบี้ย 0%
ใช่ค่ะ
ตลอดสัญญาไหมครับดอกเบี้ย
อ๋อ
4 ปีค่ะ
4 ปีหลังจากนั้นมาผ่อน7
โอ้
ปี
ผ่อน48ค่ะ
อ๋อ
15% นี่ออกรถใช้เงินประมาณเท่าไหร่
15%เหรอคะถ้า 15%จะใช้เงินออกรถอยู่ พูดถึงตัว Stormtrak ใช่ไหมคะถ้า Stormtrak นะคะ
ประมาณเท่าไหร่
อันนี้ถ่ายวิดีโออยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ต้องสวยๆหน่อยนะเออ
<laughs> สายให้เมียดูพอดีเมียกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาอะไร
ค่ะตัวนี้ค่ะ
เอาเจ้าโสดป่ะแม่นบ่
เออ
212,000ค่ะ 15%
อ๋อดาว ออก 200,000
200,000
ใช่พูดถึงตัวขับสองเอ้ยตัวขับสี่นะคะแต่ตัวที่โชว์เนี่ยตัวขับสองถ้าตัวขับสองอะอยู่ที่ประมาณ190,000นะคะ
อืม
อ๋อ
200,000มีทอน
อ๋อ200,000
ตัวนี้
200,000มีทอน
มีทอน
ใช่ใช่
จากบาท
5 บาท
วางเงินจองเท่าไหร่
ค่ะ
วางเงินจองเท่าไหร่
วางเงินจอง เริ่มต้นที่3,000ค่ะ
มี1,000จองได้ไหม
ได้ค่ะขอบัตรประชาชนด้วยค่ะ โถ อันนี้เอาไปค่ะ
<laughs> ได้ผม
ฝากเลยนะ
ชัวร์ชัวร์
ได้
คะขอบคุณค่ะขออีกแผ่นหนึ่งนะคะได้
ขออีกแผ่นหนึ่งได้ไหม
เดี๋ยวไปให้เมียดู
เออ
ได้ค่ะ
เมียจะเอา
คอยนู้นอยากได้คันหนึ่ง
แต่คือมันติดปัญหาคือมันไม่มีดาวนี่แหละ
บ่มีดาวบ่
ได้ค่ะ
เฮ้ยอย่างนี้ดูอ่ะเดี๋ยวผมไปขายนามาแล้วก็ถ้าบอกเมียผมนะว่าผมดาว
มี
400,000
ได้
เออ
จริงๆผมจ่ายแค่200,000ได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
เออ
อีก200,000ผมก็เอาใส่กระเป๋าไว้
อันนี้มันก็ต้องมี ค่าบอกนิดนึงเนาะ
<laughs> ผมจะได้ไปโกหกเมียผมว่าผมพี่เขาให้ดาว
อืม
ได้
อืม
400,000แต่ผมก็มาจ่ายพี่ 200,000อย่าง
ได้ ได้ค่ะ
อา
นี้ได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะแต่เราต้องเตรียมกัน
ได้ๆ
<laughs> ต้อง
เนาะ
อา
เตรียมกัน
รู้กันรู้กัน
อารู้กัน
ล่ะโอเค
รู้กัน
ต้องจ่ายค่าบอกหน่อยหนึ่งเอาตังค์จ่ายไปก่อน1,000ตะกี้จ่ายไปก่อนขอบคุณนะครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับ
ยินดีค่ะ
อา
เดี๋ยวไปดูอีซูซุกัน อีซูซุกำลังหารถครอบครัวอยู่พอดี
อา รถครอบครัวคือบ่เอารถตู้ครับ
ฮะ
รถตู้ก็มีเดะนั่นข้อยมองเห็นรถตู้อยู่
<laughs> ขออนุญาตดูหน่อยนะครับ
อืม
ได้เลยค่ะ
นิดนึงขอถ่ายวิดีโอด้วย
เชิญตามสบายเลยค่ะ
พอดี FC เขาอยากจะจองด้วย
จากจอง
นะเมียเขาจะเอาด้วย
อา
ขอดูหน่อย
เมียจั่งใดนี่เห็นบ่ผู้สาวมึงต้องบอกโสดเด้
<laughs> โสดก็ได้โสดก็ได้
เออเออโสดโสด
นะไปเมื่อกี้คือไปดูศูนย์ฟอร์ดมาแล้วเขาไม่ให้ผมจอง
เออ
เนี่ยผม
มีเงินจอง
จะจองมีเงินจองอยู่เขาไม่ให้ผมจองผมก็เลยยื่นให้ว่าผมขอจองหน่อยได้ไหมครับ <laughs> เขาไม่ให้ผมจองผมอุตส่าห์จะจอง1,000
ดูได้ตามสบายเลย
<laughs> ดูได้เนาะ ไม่มีชนไม่มีคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีเลยเนาะ
ไม่มีนะ
โอ้ไม่มี
ของเรารถใหม่
อ๋อรถใหม่โอ้นั่นมือสองบอกอันนั้นเต้นเสียยาบรรท่าหรือเปล่า
อันนั้นมือสองเพื่อน เออเต้นกูนี่แหละเต้นกู เออเต้นกูนั่นแหละ
<laughs> คือพอดีรถมือสองมันไม่มีขายแล้วครับเราก็ต้องมาซื้อรถป้ายแดงเพื่อไปขายเป็นมือสอง
เออ อ่า เป็นมือสองแทน
ใช่เพราะว่ารถมือสองอันนี้แพงมาก
แพงแพง
แพงมากเราก็ซื้อรถไม่ได้เลยเพราะว่าไอ้เสมก็
ก็เลยซื้อป้ายแดง
เลยเดินสายมากินขนมจีนอยู่นี่แหละเพราะว่าไม่มีรถมือสองให้ขายแล้ว
เออ อ่าโอ๊ยประตูเบามาก
นะ โอเค นะมีเบอร์ชัวร์ไหมเดี๋ยวขอเบอร์ชัวร์เขาหน่อย
ไปฮะทางนู้นทางนู้น ขอโปรชัวร์หน่อย
นิดนึง
เอา X Series ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วก็
ดาวเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่
ดาวเริ่มต้น10%ได้เลยค่ะลูกค้า
10%เท่าไหร่ล่ะครับ
10% นี่เท่าไหร่
สักครู่นะคะลูกค้าสนใจเป็น4ประตูหรือว่าแคปคะ
4 ประตู X Series ตัวท็อปยกสูงเกียร์ออโต้สีขาวมุกสีเทาแลมโบตัวท็อป
ตัวท็อปสุดเลย อ่า อ่า
Navi นำทาง
อ่า
ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มตัวท็อปสุดเลย
สีขาวมุกตัวท็อปสุดออโต้1,024,000ค่ะ
1,020,000
มีแบบ400,000ไหม400,000ไหม
ไม่มีค่ะ
พี่มีงบอยู่400,000
นี่เลยค่ะ
ดาวเท่าไหร่ครับดาวเท่าไหร่
อันนี้ถ้าในใบนี้ราคาเริ่มดาวเริ่มต้น5%ค่ะนี่นะ
5%
ใช่ค่ะจะอยู่ที่ประมาณ51,000อันนี้ยังไม่รวมส่วนลด
50,000นี่ผ่อนประมาณเท่าไหร่ครับ
นะคะ ผ่อนประมาณ14,000 ค่ะ
อ๋อ 14,000
โอ้ก็ถูกนะ
ใช่ค่ะ
ล้านเหรอดอกเบี้ยเท่าไหร่
14,000 นี่14,000นี่ตลอดสัญญาไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ถ้าปิดจบสัญญาเร็วเราจะได้ส่วนลดดอกเบี้ยนะยอดจัดที่เหลือณตอนนั้นค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะอันนี้ยังไม่รวมส่วนลดอีกนะคะถ้าลูกค้ามีคันเก่าอีซูซุได้ส่วนลดเพิ่ม10,000
อ๋อมีรถบันเทิงอย่างเงี้ยนะ
ใช่เทิร์นก็ได้ค่ะ
ผม มี TFR อย่างเงี้ยได้ไหมสัก150,000หรือ200,000
TFR
ใช่
ไม่รู้จัก
ตัวอีซูซุตัวแรกอะ
ได้ค่ะแต่เดี๋ยวต้องเช็คราคากับทางเต็นท์
ตัวหน้าหนูอ่ะหน้าหนู
อีกทีหนึ่งว่าจะได้เท่าไหร่
<laughs> ผมไปตีข้างบ้านมาแล้วเขาให้35,000 แต่ค้างไฟแนนซ์อยู่140,000
อันนี้เลยค่ะ
โอ้ยกูเจ็บท้อง
อันนี้พี่มาจากที่ไหนกันเหรอคะ
พี่มาจากสระแก้ว
เออตั้งใจจะมาซื้อรถ
ใช่มาจาก จ่ายตั้งใจมาซื้อรถไปนั่นแล้วเขาก็จะให้ดาว
ให้จอง
จะให้จองนี่ก็ไม่เขาไม่ให้พี่จองแล้วก็จะวางดาว400,000ก็จะขอเงินทอน200,000เขาก็ไม่ให้พี่
อยู่นี่ทำได้ไหม
ได้ค่ะ
โอ้รถทำไมหอมจังเลย
อันนี้รถหรือคน
โอ้คนละ โอ้โห ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หยอกเล่นนะหยอกเล่น
จ้ะ
นะจากเพจเกษมรถซิ่งแล้วก็เสียยาปันท่า
อ๋อ
นะฝากกดติดตามเลยนะ
เคยเห็นไหม
อยู่สระแก้วสระแก้ว
คุ้นค่ะ
หนูลอง search ดูดิเกษมรถซิ่ง
เกษมใน Facebook เหรอคะ
เฟซบุ๊ก YouTube TikTok ก็ได้ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูศูนย์หน่อยเนาะ น้องชื่ออะไรนะ
แล้วก็
พลอยค่ะอ๋
น้องพลอยมีเบอร์มี
น้องพลอยนะครับ
อ
อะไรติดต่อในนี้ป่ะ
แจ้งเบอร์แจ้งเบอร์
หนูว่าแล้วหนูเคยเห
แจ้งเบอร์ FC พี่หน่อยเอา
็น
น้องพลอยเอา
ค่ะ
เฮ้ยมันลง TikTok ไปนะ
092 ค่ะ
พี่ขอโทษ
เออโอเคโอเค
inbox เข้ามาฝากเบอร์ไว้ใน
เดี๋ยว
inbox
แล้วก็อีกเพจหนึ่งเสียยะบรรทัด
ว่าหนูเคยเห็นอันเนี้ย
เคยเห็นไหมขวัญใจคนจนอ่ะ
เสยะเหรอ
เอออันนี้เป็นเพจจังไร
เสียยะบรรทัด
เขียนยังไงอ่ะ
เพจอีกเพจนึงอ่ะ
สอสระเอสอเสือ
ยอยักษ์
สระอียอยักษ์อ่ะเสียยะบ้านท่า
ขอบคุณนะครับ
เจอไหม
ค่ะอ๋อโอเคค่ะเสียยะโอเคค่ะ
สำหรับข้อมูลนะ
ติดตามไหมส่งเบอร์มาก็ได้เดี๋ยวพี่โปรโมทให้
เดี๋ยวกำลังไปหารถอยู่
อ๋อ หนูว่าหนูเคยเห็นอยู่
ว่า ได้พอดีไปศูนย์นั้นมาแล้วเขาให้เงินพอดีจะเอาเงินกลับ400,000เขาไม่ให้
แล้วหนูฝากแล้วหนูกลับไปดูคลิปนี้ค่ะ
ได้
พี่จะไปตัดต่อลงใช่ไหม
ทักมาก็ได้เดี๋ยวพี่โปรโมทให้
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวไม่เกินมานี่เดี๋ยวพี่ลงคลิปเนี่ย
ได้เลยค่ะ
ทางปุ่นเนี่ย8 นาทีครับ
จริงๆไปศูนย์ไหนเขาก็ไม่ควรให้บริการพวกเราหรอกนะ
ไม่เป็นกูก็ไม่ให้ครับ อ๋อทางนี้เป็นรถไฟฟ้า
เอามันรถไฟฟ้าด้วยเพราะว่าอะไร
เออว่าอย่าง
ตังเติมน้ำมันก็ไม่มีด้วยกู
บ่มีแล้วบ่ ตั้งใจคาไฟมีป่ะจ๊ะ
ฮะ
ตั้งใจคาไฟ
มันชาร์จไฟไอ้แสงอาทิตย์ได้ไหมเนี่ย
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ยังค่ะ คือตอนนี้เรายังเป็นตัวหัวชาร์จอยู่เป็นปั๊มชาร์จอย่างเงี้ยได้ค่ะ
อ๋อ
พอดีคอยบ่มีบ้านที่ข่อยนอนเฉียงหน้า
ลองนั่งได้
เอามาได้ไปนอนวัดหรอบ่
ไปชาร์จไฟวัดก็ได้เฮ้า
เออไปยืมไฟหลวงพ่อกันได้เนาะ
เพราะว่าปกติเรากินข้าววัด
เออ กินข้าวก้นกุฏิ
นอน กินข้าววัดนอนใต้สะพานอาบน้ำปั๊มกันอยู่แล้ว
เออ เออ
<laughs> ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
เงินเดือนเท่าไหร่นะ
อันนี้เหมาะ
เงินเดือนเท่าไหร่เงินเดือนเท่าไหร่
เงินเดือนอะไร
เงินเดือนอ่ะ
เงินเดือนอะไร
15,000
เงินเดือน15,000
เหลือ
เดี๋ยวให้น้องฝากโบรชัวร์วันนิดนึงนะคะ
เหลือเดือนละ 14,000 เงินเดือนเหลือเก็บเดือนละ14,000นะเพราะเรากินข้าววัดนอนใต้สะพานแล้วก็อาบน้ำปั๊มกัน
เหลือ 14,000
เหมาะเลยค่ะกับรถไฟฟ้า
อย่างนี้จัดไฟแนนซ์ได้ไหมครับเนี่ย
ได้ค่ะพี่อาชีพไหนก็ทำได้
อาชีพอย่างน้ามึงอ่ะ
อาชีพย่างน้ำก้นหลวงพ่อแล้วเด็กก้นบาทนั่นแหละ ยิ้มอีก โอ้โห
ดาวกันมา
นี่จริงจังเลยเนี่ย
ต้องให้หลวงพ่อออกรับรองเงินเดือนให้
สิทธิ์ก้นกุฏิ
ออกไปรับรอง
สิทธิ์นี่เอาย่ามเนี่ยสิทธิ์ ก้นกุฏิจริงๆนะนี่ย่าม
เออเดี๋ยวความเดี๋ยวความ
ค่ะ
สิทธิ์ก้นกุฏิดิ
ได้ค่ะได้ค่ะซื้อได้ค่ะ
<laughs> โอ้ ไอ้ศูนย์นี้เขาช่วยดันเว้ย
สุดยอดบริการดีช่วยดันช่วยดันทุกเกต
ไปนู่นเขาผมไปบอกว่าผมขอไอ้ฟรีดาวขอเงินกลับ400,000ได้ไหมเขาไม่ให้ผม คุยเขาแล้วเขาไม่ให้ผมไม่ได้เลย
แนะนำกู้เกินนะคะ400,000กู้เกินเนี่ยได้เลยค่ะ
โอ้โหคือไปแต่ละศูนย์เขาไม่ให้บริการผมเลยไม่รู้เป็นไรไม่รู้
ได้ค่ะยินดีค่ะที่นี่ยินดีค่ะ
ใช่ ฟรีดาวไม่มีอาชีพติดเครดิตไม่พอนะขอเงินกลับอีก400,000
อืม ติดแบ็คลิสต์ด้วย
ไม่โดนปฏิออกมาก็ดีแล้วค่ะ
โอ้ไม่โดนเขาตีมาทีเดียว โอ้โหขอบคุณสำหรับความรู้นี่ถ้าพี่ไม่บอกผมไม่รู้เลยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ
เอาจงให้กูเล่นเนี่ย10 นาที
โอเคครับนะก็มาสอบถามครับอาชีพเดียวกันนะก็มาหาความรู้เพิ่มเพราะว่าจะได้ไปพัฒนาสำหรับรถมือสองของเราอย่างเช่นดอกเบี้ยเขาถูกกว่าใช่ไหมเราก็ต้องไปดูว่าเราหาธนาคารที่มารองรับให้สำหรับลูกค้ารถมือสองที่มันเทียบเท่ากับป้ายแดง
อืม
นะแล้วก็ถามว่ามือสองกับป้ายแดงนะเราสามารถแลกเปลี่ยนความรู้กันได้แต่อยู่ที่การเราจะไปพัฒนานะธุรกิจหรือพัฒนาลูกค้าของเราได้อย่างไร นะใช่ไหม
ใช่ครับ
นะแล้วก็เหมือนเพื่อนเหมือนคู่ค้ากันทั้งนั้นแหละนะโอเคคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับนะบ่ได้มากวนตีนเด้อนะมาหาความรู้เพิ่มนะครับพี่น้องนะขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆครับผมไปแล้วผมสวัสดีครับ